จะมาถ่ายรีวิวเอาพาร์ทราคาแค่สามแสนกว่าบาทอยู่คันเดียว
เดี๋ยว เหมาะนะเนี่ย
สามแสนกว่าบาทเหมาะอะไรอะ
ไม่ใช่จะบอกว่าซื้อถวายวัด
ซื้อถวายวัดเลยเหรอ
อ้าวนี่ไงไปให้พระใช้ไง
ให้พระใช้ให้พระใช้ คนก็ใช้ได้พี่
อ่ะ เอาละพระไม่ใช่คนนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้คิวอีตูนมันต้องเจอคลิปนี้
<laughs> โอ้โห
อีตูนมันอยากหยุดงานใช่
ใช่มันไปหลับอยู่ที่ที่อู่ สาระไม่ค่อยมีมามาดูรถเลยดีกว่าสาระมาเจ้าคันนี้ครับ Toyota Alphard สามจุดศูนย์ จี ตัวแรกเป็นโฉม Alphard โฉมแรกราคาหายไปแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท รถยังจัดไฟแนนซ์ได้นะครับขึ้นอยู่กับประวัติของลูกค้าเครดิตของลูกค้าเราจะรับพิจารณาเป็นเคส by เคสครับ Toyota Alphard จุดเด่นของมันเลยนะครับคันนี้เป็นรถตู้ luxury สามแถวเจ็ดที่นั่งภายในนะครับเป็นเบาะหนังทั้งหมดนะครับพร้อมกับม่านไฟฟ้านะครับมีแอร์นะครับสำหรับผู้โดยสารตอนหลังทั้งสองแถว และก็ยังมีหลังคาซันรูฟให้อีกด้วย และคันนี้นะครับก็ยังได้ประตูสไลด์ที่เป็นแบบไฟฟ้าอีกด้วยนะครับ ด้านหลังนะครับก็มีพื้นที่เก็บสัมภาระได้พอสมควรเลยแถมเบาะหลัง ยังสามารถพับเก็บเพื่อเพิ่มพื้นที่การจัดเก็บสัมภาระได้อีกด้วย และตรงนี้นะครับ เป็นฝาท้ายที่มันปิดแบบไฟฟ้าได้ด้วย แถมกันหนีให้ด้วยนะ อุ้ยโทษ
อีปื้มอีปื้ม เช็ดเหรอเมื่อกี้ปัด นี่ใส่เนียด
<laughs> กลับมาที่เดิมทึบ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 
ต่อเลยนะต่อเลยนะ โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ถามว่าซันรูฟมีไว้ทำอะไร
ฮะ อ่ะแล้วแกจะตอบว่าทำอะไร
ก็มีไว้ให้พี่โผล่หัวไม่ได้
อ่า ไม่มันนะอีปื้ม เฮ้ยแก มีจอด้วยอ่ะ
โอ้โหนี่โอ้โห
โห
ยี่สิบยี่สิบนิ้วได้มั้งเนี่ย
โหยดีอ่ะเฮ้ยมันเหมาะกับเป็นรถครอบครัวมากเลยนะเนี่ย
เออเป็นไงหรูขนาดนี้
ใช่ไหม
สามแสนเจ็ดนะ เห็นอพาร์ตเป็นอพาร์ตโฉมแรกอย่างเงี้ยเครื่องเกียร์ช่วงล่างยังแน่นอยู่นะครับแถมปื้มยังรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีกหนึ่งปี หนึ่งหมื่น กิโลอีกด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับเต็นท์ของเราอยู่ที่ถนนเกษตรนวมินทร์ตัดไปรัชดารามอินทราอยู่ติดกับโรงพยาบาลนวเมศและอยู่ตรงข้ามโรงเรียนเด่นล่า
ทุกความเชื่อมั่นนะคะเริ่มต้นที่ HPC ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะไปแล้วนะ